เดี๋ยวนี้เราจะมา กินกันที่ตึกใบหยกนะครับผม ถึงแล้วครับผมตึกใบหยกนะฮะ ไม่เดี๋ยวเราต้องขึ้นจากตรงนี้ไปชั้นสิบแปดก่อนหนึ่งขั้นแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นกินที่ชั้นเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกนะกลัวความสูงเปล่าและนี่คือชั้นสิบแปดนะผมมารับแบบบุฟเฟ่ ไป โอ้โหเดินลงเดินลงเดินลง โอ้โหแล้วนี่เดี๋ยวเข้ามาถ่ายรูปกันเดินลง ระวังนะข้างนอกมันสูงนะ บรรยากาศโคตรดีนี่คือกระจกนะครับผม ก็โห เสียวเว้ยแม่ระวังซ้าย <laughs> เสียวอ่ะ สูงอ่ะ น่ากลัวมาก ขนลุกผมเป็นคนกลัวความสูงนะ โคตรสูง โคตรขนลุก
มีปะ
ขนลุกจัดเลย บรรยากาศโคตรสูง ขนลุก อืมโอ้ยหอยนางรมด้วยนะฮะ อ่าหอยนางรมย่างด้วยนะดิบก็มี แล้วก็อันนี้จะเป็น กุ้งเหรอ โอ้โห ครับผมขอเพิ่มได้ไหมครับ ขอเพิ่มนิดนึง <laughs> ก็ขอบคุณครับ นี่เลย โอ้โห ของโคตรดีแล้วเราเดินไปไหนมาเนี่ย โต๊ะเราอยู่โน้น ของ ฮ่าฮ่า ซาซิมิแซลมอน ของอร่อย ครับ อืมน่าอร่อย
มาแล้วแม่ แม่ชอบ
โอ้โห เอามาเพิ่มได้นะหอยอ่ะอยากกินด้วย นี่คือแซลมอนนะฮะแล้วตอนนี้ หอยนางรมบอกเลยว่าของโปรด
ไปไป
แต่คนก็กินกันอย่างอร่อยอร่อย ว้าวหมดไปหนึ่งอันแล้วก็ต่ออันสอง ไหนนี่คืออะไรกุ้ง กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำ
ว้าว อันนี้เครื่องปรุงกินมุบ รู้สึกไงบ้าง อันนี้คือของมาเพิ่มแล้วต้มยำ
ไม่ต้องเอาเผื่อนะตา คนที่เผื่อนี่คือไม่เออกินเลย
เออกุ้งเฮ้ยกุ้งมาอีกแล้ว
มาแล้วไม่ต้องไปเอาเผื่อด้วยกุ้งด้วย เกลียดไปกินปูอัดแต่มันจะปูอัดบอกแบบนี้
นี่
กินแบบนี้อิ่มแล้วเหรอ
กิน
อิ่มเหรอ มันยังไม่อิ่มนะเอาอะไร
นี่คือหอยนางรม นี่ต้องมีปรุงหน่อย อ่าเติมมะนาวหน่อย
ชอบเปรี้ยว
อืม อ่า
ชิม
เออโอ้ยบีบเปรี้ยวจัดเลยนะแบบเนี้ย
ใช่ใช่ชอบเปรี้ยว
ไหนลองชิมเนี่ยต้องมีเครื่องปรุงหน่อยใส่เครื่องปรุงให้ครบสูตรนะฮะ โอเคมีใส่กระเทียมมีใส่มะนาว ตามนี้ แล้วก็เดี๋ยวต้องใส่ น้ำจิ้มราดอีกรอบหนึ่ง นี่ กรรมวิธี นี่โอ้ย แต่ละคำกว่าได้กิน ชิมกินโชว์นี่เป็นไงบ้าง ไหนเวลากินยังไงอ่า ยังไงชิม
เราพาไปดูอย่างอื่นไหมมันมีอย่างอื่นให้กิน
ไปกิน
เที่ยวก่อน
<laughs>
มันต้องผ่านช้อนอยู่ดีว่ะ
โอ้โห
อืมอร่อยมาก
เดินดูกับหมามีไหมว่าหนูอยากกินอะไรหรือหนูอยากกินอะไร
อะไร
แซลมอน
เอาแซลมอน
อร่อยมาก
<laughs> ไป ไปเอาหอยนางรมต่อเปล่า
เอา
ไปไปไป ไป หอยนางรม ไปดีกว่า นี่ไงเจอ
หอย
หยิบเลยอ่ะโอ้โห
หอย หอยแล้วหอยตัวใหญ่ๆ
เอาเลยเอาเลยเออเอาด้วยเอาด้วย
อันนี้ตัวใหญ่ ไม่เอา
เอาด้วยอันหนึ่งโอเค อ่าเครื่องให้ด้วย
ฮะ
นี่ระหว่างนี้ก็
ใส่นี่นะ
เออใส่ไปเลยใส่ไปเลย อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เออ
เออใส่น้ำน้ำจิ้มมันน้อย
โอเคน้ำจิ้มนู่น นี่หมดแล้ว เดี๋ยวก็ไปวางที่โต๊ะก่อน
เบิ้ลสาม
นี่ไงเบิ้ลสามมามาทีเดียวสามอันเลย โอ้โห นี่คือ เดินครั้งเดียวนี่คุ้มเลยนะเอามาทีเดียวสามอันเลย
สามมันเลย
ในคอมิก แล้วนี่ครับผม เนี่ย ผัดไทยกุ้งย่างมันเยิ้มอืมก็น่าสนใจนะเหมือนเป็นยำนะ
เผา
ได้เอาบ้าง ได้กุ้งพริกเผา
เผา
นี่ อ่าไปเอากุ้งที่อื่นแล้วก็มาเติมพริกเผาที่นี่
ใช่
มันมั่นใจว่ากินพิซซ่าจะกินคุ้มใช่ไหม คุ้มนะ
วันนี้อดอาหาร
โอ้โหจีอถามนะ เนี่ยป้ากินเบียร์เปล่ามีเบียร์นะเอาปะ เอาดิเอาปะเอาเบียร์อะไรมาให้มาดู มาดูว่าจะเอาเบียร์อะไรเนี่ยมี มีสิงห์กับช้างอ่ะ
มีราคาอยู่
มีมีมีหมายถึงว่ามันมันไม่ค่อยแพงกินได้ก็รีโอ
เอาสิง
เอาสิงห์นะ เอาเป็นสิงห์สามครับ
สิงเท่าไหร่
ได้ค่ะโต๊ะเบอร์อะไรคะคุณลูกค้า
เบอร์นี้ครับ
ค่ะเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้นะคะแก้วกี่ใบดีคะ
ได้ครับ จะไปเดียวพอครับผม <laughs> กินกินคนเดียว
เอา ทีเดียวสามขวดเหรอ
<laughs> กิน เออเบียร์สามขวดสามขวดไม่ใหญ่สามขวดเล็ก
ว้าว
เอาอะไรอ่ะ
นี่ไงข้าวเหนียวม่วงกับ
เฮ้ยข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ
ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียน
เฮ้ยน่ากินว่ะ
น่ากิน
แต่ยังไม่อิ่ม ไปกินของข้าวกันดีกว่า อ่า อ่า
เดี๋ยวมีกระกุ้งให้แม่
เอากุ้งให้ด้วย
กุ้งยังไม่มีอ่ะ
กุ้งกุ้งอยู่ฝั่งอื่นเปล่า
กุ้งทางโน้นเหรอ
น่าใช่
เออ
กินไม่หยุดบอกเลยคอหอยนางรม <laughs> กินจนแบบว่า คอปิ้นเป็นหอยนางรมแล้ว <laughs> ดูหอยของแม่สามจานของแม่หมดเลยนะ
ความดันจะขึ้นหรือเปล่า
ไม่ต้องต้องถามก่อนว่าแม่แม่กินไปกี่ตัว
ชุดชุดชุดที่แล้ว
อะไรฮะ
สามเหมือนกัน อันนี้
โอ้วันนี้คอหอยนางรม
ทำสถิติสิบชุด
ส่วนไอ้ไอ้นั่นยังกุ้งเขายังไม่
สิบตัว
อ๋อกุ้งกุ้งยางยางเขากำลังทำอยู่ไง
ชอบเลย
นี่ ตัวที่ร้อยแปด สายแบบกินหอยนางรมบอกเลยว่ากินทีคืนนี้นอนไม่หลับ <laughs> คืนนี้ไม่นอนแล้ว พิซซ่าที่
มันเหมือนข้าวเหนียวอ่ะ
เหมือนข้าวเหนียว เอาเขาเอาลูกโป่งไหม เอาลูกอะไรดีลูกโป่ง
แบร์ไหม ค่ะ
พี่ขออนุญาตนะ
อ๋อ อันนี้เป็นมงกุฎของตัวเอง
แพนเค้กชาไทยไข่มุกนะเนี่ยน่ากินเวอร์ แล้วนี่ก็มีชาบูน้ำตกนะครับผมโอ้โห น่ากินนะ อะไร ไหนไหนว่าจะเอากุ้ง
ไม่เห็นกุ้งไม่มีแล้ว
ไหนว่าจะเอากุ้ง
กุ้งเผายังไม่เสร็จ
มี นี่มีสปาเกตตี้พริกไทยแห้ง แล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่า โอ้อันนี้เป็น สเต็กเนื้อวากิว สเน็กโอ้อันนี้เป็นสเต็กกันเนี่ย โอ้น้ำซุป ไข่ขาวข้นรังนกเห็ดเป็นไงวะ อ๋อเป็นแบบนี้เหรอน่ากินอยู่นะ แล้วก็ ซุปไก่ก็เฮ้ยซุปครีม ครีมซุปอุ้ยอันนี้ ลองชิมดีกว่า
สวยไหม หนูไม่ได้เอามาไงไม่เอาให้
นี่คือ <laughs> ใส่แล้วมงกุฎ ใส่แล้ว
สวยมากให้ต้องสวยนะ
สวยมาก
เท่มากเลย
เท่ว่ะเท่เอาเรื่องอยู่ นี่นะนี่คือซุปครีมแล้วก็ซุป รังนก ไข่ข้นรังนก มากินกันดีกว่าอันดับแรกเรามากินที่ ซุปครีมก่อน นี่ซุปครีมซุปครีม
โอ้ยทอนทองบอกบอกมา เอาทอนทอง
อร่อย อะไรซุป ไข่ข้นรังนก อืมอร่อยจริง อร่อยของคู่อร่อยของคู่อ่ะ
ชิมเนยให้ จะชิมเนยให้
นี่ไงแม่บอกกุ้งไม่มีเนี่ยนะนี่บอกกุ้งไม่มี เอามา
มีอีกนะหนูกินไม่หมดนะ
เดี๋ยวเอามากี่ตัว
เดี๋ยวจะไปเอาอันใหม่
เอามาสี่ตัว
นึกว่ากินไม่หมดถ้ากินไม่หมดโดนแน่
บอกกุ้งไม่มีเอามาทีสี่ จากตอนแรกเขาจานละสองใช่ไหมแต่ขอแบบวางเลยครับ
เออรวมเลย
รวมเลยครับ
คนนึงสี่คนนึงขอสามชุด ขอสามรวมเลย
รวมเลยออกเลย
ไม่ต้องเดินวน
เออเสียเวลาเดิน นี่เลยข้าวเหนียวมะม่วงว้าวหยิบงานดีกว่า น่ากินของกินของกินของอร่อย เห็นแล้วหิว กินเยอะเกิน กินเยอะจนลืมเวลา ว้าว กิน ข้าวเหนียวมะม่วง มี มะม่วงมี ลูกชีสมีเผือกแล้วก็มีทับทิมกรอบ
กินผลไม้เร็ว
อร่อย ว่า อร่อยมาก แพนเค้กคลาสสิก เอาเป็นแพนแพนเค้กชาไทยครับไข่มุกครับผม เห็นแล้วดีๆนะครับผมครับผมครับ ได้มาแล้วครับตอนนี้เลยครับ นี่ที่เราต้องการนี่มีคำว่าแดดอยู่ มีคำว่าแดดอยู่เอาไปด้วยเอาไปด้วย นี่ ชาไทยไข่มุก
ไม่ชาไทยอาจจะอร่อยกว่าหรือเปล่าลองกินก่อน
ไม่ ลองลอง ลองกินแบบชาไทยไข่มุก อร่อย
อร่อย
อืมต้องชิมดิ
ไม่กินแล้วชอบกินแบบเนยมากกว่า
ความเค็มๆนี่ไงป้ากินเค้กนี้ด้วยนี่มีคำว่า แดดอยู่ <laughs> กินกินเลย
โอ้เค้กวันเกิด daddy daddy
ใช่เอ อ กินเลยนี่นี่นี่มีอันนี้อยู่ไอ้แผ่นนี้แผ่นนี้เออ
daddy
เออเนียบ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  กินได้ปะ
แบบนี้
<laughs> กินได้เหรอ
อ่าฮะ
กินได้ปะ
อืม
เออกินได้เครื่องน้ำตาลไง
เป็นน้ำตาล
เฮ้ยน่ากินนะข้าวแซลมอนไข่กุ้งดูดิ ไข่กุ้งมันดึงมากนะแล้วก็ข้าวหน้าปลาแก่ ข้าวคลุกน้ำ ข้าวคลุกน้ำปลาทะเล แบบนี้ แปลกดี
มันไม่มีกระจกใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนไม่เป็นเป็นกรง
ไม่มีเป็นกรงเลย
open air ปะ
เหรอ
open air นะข้างบนอะ
ลมแรงหรือเปล่า
<laughs> แต่ว่าจะเป็นกรงไม่ต้องห่วงมัน safety อยู่ป้าแค่ไปยืนเฉยแล้วมันจะค่อยๆหมุนอ้อมตึกไปเรื่อย แต่มันคือ open นะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะไป ชมวิวด้านบนกันนะฮะว่าที่เขามาที่นี่ยังไงก็ต้องขึ้นไปปะ ชมวิวรอบเมืองกรุงเทพที่ยอดตึกของ ตึกใบหยกตึกใบหยก เดินไปเลย
ตรงนี้ก็เสียวเสียว
เออขึ้นไปเลยเดินไปเลย ไปครับผมเดี๋ยวเราเดินไปข้างบนกันดีกว่า ไปชมวิวกันที่เขามองว่ามันสูงมาก แต่เราก็บ่ยั่นเลยบ่ยั่นบ่ยั่นนี่กว้างสูงจะโอ้โห แค่นี้ก็สูงแล้ว แค่นี้ก็ขนลุกแล้วอ่ะ ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า แหม ผมได้หมดกัน โอ้โห ต่อแถวขึ้นลิฟต์คนโคตรเยอะ
ถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
เออถ่ายรูปถ่ายรูปนี้ก่อนถ่ายรูปนี้ก่อน ไปครับผมโอ้โหคนคนเยอะถ่ายรูปนี้ก่อนถ่ายรูปถ่ายรูป เออถ่ายก็ได้
น้องต่อแถว
ไปฮะแต่ก่อนต่อแถวขึ้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันเล่นกันดีกว่า
ถ่ายรูปก่อน
คือว่าแล้วบรรยากาศโคตรคึกคักมากเพราะว่าคนทุกคนเขาจะแบบทยอยอยากจะขึ้นไปข้างบนนะฮะ เนี่ยมุมนี้ยังได้นะ เนี่ยถ่ายรูปนี้ละ สุดยอดที่สอบที่เอาไว้เด็กๆถ่ายรูปนะเนี่ย โคตรอย่างดีเลย เนี่ยบรรยากาศอย่างได้ ไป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 ขึ้นไปถ่ายรูป ไปอยู่ข้างบนดีกว่าต่อแถวต่อแถว คิวโคตรยาวใช่ใช่ไปเลยเดินไปเลยไปเลยซ้ายมือบนซ้ายบนซ้าย ไปครับผมโอ้โห ไปเดินระวังเด้อ ไปเลยชิดขวาชิดขวาชิดขวาไว้ชิดขวาไว้ เร็วเร็วเร็ว ไปครับ โอ้โห เราก็มาถึงจุดที่เป็นชมวิวไปหามุมที่ถ่ายรูปดีกว่า จุดว่างตั้งเยอะตั้งแยะ ตรงนี้เลย ไป ว้าวแล้วนี่คือ จุดสูงสุดของที่นี่ครับผมเดี๋ยวผมดูครับโอ้โห โคตรอย่างดีอะ feel เนี่ยดูดิ นี่คือบรรยากาศเมืองรอบเมืองของกรุงเทพมหานครนะครับผม และนี่เอาเต็มที่เลยบอกเลยว่า นี่ นานๆทีมีหนของผมแล้วก็นี่ป้ายอ่ะป้ายก็คือ ตึกใบหยกชั้นที่ แปดสิบสี่ นี่คือด้านหลังผมนะครับผม ดูนะครับว่าที่นี่ มีดีกว่าที่คุณคิดนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครชอบให้กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ แล้วจะได้เจอบ่อยๆเนาะ ไปเลย